เกมใหม่อีกเกมสไตล์ Blue Lock นะครับที่มาแรงมากๆนะครับในชาวต่างชาติลือกันหนาหูเลยนะสำหรับเกมเกมนี้ Goalbound ครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการนั่งดู Sneak Peek กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่กับเกมที่แบบเรียกได้ว่าตอนนี้คือมันเป็นกระแสขึ้นมาในหมู่ของคนเล่น Blue Lock นะ ก็คือตอนนี้เรียกได้ว่าความ Egoist ของผมเนี่ยสูงขึ้นทุกวัน คือตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเดต ไอ ดี นะปัจจุบันของการเล่นเกม Blue Lock ของผมนะ แต่อย่างน้อยคือผมก็จะบอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยเสียเงินไปให้กับเกมประเภทนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พอดีว่าผมเนี่ยนั่งหาข้อมูลของผมไปเรื่อยๆเนาะ แล้วช่วงนี้ผมก็ดูเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับ Blue Lock ซะเยอะ แล้วพอดีว่าผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าเฮ้ยที่สุดของ Blue Lock เนี่ยที่กำลังจะมาใหม่เนี่ย แล้วที่เรารอเนี่ยยังไงก็เป็น Goalbound เพราะว่า Blue Lock Rivals เนี่ยแม่ง hitbox แม่งห่วยแตกมาก เขาพูดประมาณนี้นะ ผมก็เลยไปดูคอมเมนต์ต่างๆ นานาที่พูดขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงจริงจริงแบบนี้เหรออะไรเงี้ย ผมก็เลยไปลองดูเกมที่เขาพูดชื่อขึ้นมาครับสำหรับ Goalbound นะ และนี่คือสิ่งที่ผมพบเจอครับ กับคลิปคลิปนี้เลย Nagi Inhuman Goal นะ เนี่ยคือทุกอย่างมัน smooth มากทุกคน คือแอนิเมชันมันเหนือกว่า เนี่ยดูดิ มันมี โอ้ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคือท่าในเกมอะ เนี่ย แล้วการตรงตะข่ายเขาเรียกว่าเตะเข้าไปคือตรงตะข่ายจริง นี่มันคือตรงตะข่าย มันคือเตะเข้าไปเลย แต่คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเป็นแอนิเมชันหรือมันเป็นท่าที่เราจะได้แบบตัวละครเรามันจะเข้า cutscene นี้จริงๆ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ตอนนี้คือหลายๆคนรอเกมนี้มากๆสำหรับตระกูล Blue Lock นะผมไม่รู้ว่ามันทิศทางของเกมนี้มันจะไปยังไง แต่วิดีโอตัวนี้มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่ธรรมดานะ หลังจากนั้นผมก็เลยกดเข้า Discord ไปครับ ณ ตอนนี้นะ Discord ของผมเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Goalbound นะ เดี๋ยวเรามาดู Sneak Peek กันดีกว่า คือ Announcement เนี่ยมันก็จะยังไม่มีอะไรนะ เพราะเกมมันกำลังเปิดตัวนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนากันอยู่ มีกลุ่มให้เข้านะครับ ชื่อกลุ่มว่า Eagle นะครับผม แล้วตอนนี้ก็คือมีคนเข้ามาแบบเยอะอยู่พอสมควรเกิน ห้าหมื่น คนไปแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็เกิน เก้าหมื่น คนไปแล้ว เรียกว่าหลักแสนขึ้นไปแบบรวดเร็วมากๆนะ เนื่องจากตอนนี้คือเกมตระกูล Blue Lock เนี่ยมันเข้ามา แล้วมีความน่าสนใจ ก็คือตอนนี้ ให้เข้าใจง่ายๆทุกคนผมจะมีอ่าเกมประเภทไอ้ Blue Lock เนี่ยประเภทเบียวๆเลยประเภท Egoist เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นคอนเทนต์รองของผมเนาะก็คือผมเล่นเยอะมากๆจนตอนนี้น่าจะพักจาก ที ดี ไปพักหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่เล่น ที ดี นะแต่ ที ดี อ่ะผมรออะไรอัปเดตซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ที ดี สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมจะแวะไปทำเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้คือเรียกได้ว่าเปิดตระกูลเปิดรายใหม่กันก่อนน่าสนใจมากๆอันนี้เดี๋ยวผมไปดูก่อนอิซางิ Direct Shot นะครับ เออ ว้าว ว้าว คือ โอ้อันนี้คือ หญ้ากระเด็นขึ้นมาครับแล้วก็ Direct Shot ดู realistic กว่า Blue Lock Rivals เรียกได้ว่าอย่างเห็นได้ชัดอะคือความแบบ โอ้โหผม ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคือมันแค่ cutscene มันก็ทำใจสั่นแล้วครับสำหรับเกมเกมนี้นะ แล้วดูเมื่อกี้ช็อตช็อตกลายเป็นแบบการ์ตูน แล้วก็กลับมาเป็น ทรี ดี อีกครั้งหนึ่ง โอ้ เรียกได้ว่าแบบ on fire จริงๆสองสองคลิปวิดีโอเรียกได้ว่าแบบ โอ้โห ดีจริงๆอ่ะ โอ้ผมไม่รู้จะพูดไงวะคือมันมัน impact มากนะ คือวิดีโอสองตัวที่เขาทำออกมาสำหรับ Goalbound อ่ะ impact จริง เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย Big Bang Dive ครับ คือจะเรียกได้ว่ามันเหมือน Blue Lock Rivals ไหมมันก็คงจะเหมือนแต่ว่าคือการ์ตูนมันก็ทำมาแบบนี้อะเนาะแล้วสุดท้ายคือใครจะอยู่ที่ว่าใครมันจะทำแบบ smooth แบบ smooth animation smooth effect อะไรมากกว่าซึ่งเรียกได้ว่านับตอนนี้ที่ผมเห็น Goalbound คือ smooth แน่ๆสำหรับตัววิดีโอนะไม่ได้ไปพูดว่ามันจะเป็น in game หรือว่าเป็นแค่ teaser แต่ว่าคือ smooth แน่ๆอย่างอย่างหนึ่งเลยคือ smooth แน่ๆโว้วอันนี้ชอบมากมี โอ้ เฮ้ยทำไมเขาทำกิมมิคดีมากๆเลยครับ โว้ว เฮ้ยไอ้นี่ก็ดีแบบช็อตคุยอะไอ้จ้ะ เฮ้ยแล้วมันมันนั่งพยักหน้าเลยแล้วแบบเอ้ยเขาเข้าสู่ flow เป็นที่เรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ย เชี่ย ผมรู้แล้วว่าทำไมคนมันถึงหายกัน มันโอ้โห คือ ปกติผมจะทำคลิปมากมายไก่กองแล้วทุกคนเวลาผมนั่ง react พวก ที ดี หรือ sneak peek อะไรพวกเนี้ยแต่อันนี้คือผมแบบ โอ้หมดคำจะพูดอ่ะ คืออันนี้แบบไดทิติคัดทรง cutscene เนี่ย ผมชอบมากเลยแม่งเหมือนดูแอนิเมชันเลยครับแล้วซึ่งถ้าอันนี้มันเป็นแค่แอนิเมชันอ่ะมันก็มันก็จะเฉยๆไปเลยเพราะว่าล่าสุดผมทำคลิปเกี่ยวกับมังฮวาไปอ่ะมันก็มันก็เรียกได้ว่า มันก็ดีแบบนี้แต่อันนี้คือถ้ามัน in game นะทุกคน ผมว่าแม่งโคตรบ้าเลยเว้ย คือตัวตัวผมจะขึ้นไปเตะอะไรอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย เออว่ะ อันนี้อะไรครับ เฮ้ย อะไร สี่สิบสี่ อะไรนี่คืออะไร จิงิริเหรอครับ จิงิริเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เอ่อ อันนี้ผมไม่รู้ครับ ไอ้มันเป็น Big Bang Drive เหมือนกันหรือเปล่า แต่แค่แบบปรับให้มันสวยขึ้นเหรอ มันสวยได้กว่านี้อีกเหรอ อะไรเงี้ย Goal Zone ครับ โอ้ มันไม่ได้ยืนเฉยๆ แบบ Blue Lock Rivals นะ มันอึแล้ว โอ้ มันเป็นตัวผ้า มันเป็น texture แบบ texture ซาตินอะผ้าซาติน ผ้าแบบถักทอ เฮ้ย อันนี้โคตรดี โอ้ผมชอบว่ะ มันน่ารักนะ คือจริงๆ มันสามารถจะทำเป็นแบบไอ้พวกตัวละครที่แบบก็เป็น texture Roblox เฉยๆก็ได้อะไรเงี้ย มันใส่เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นตุ๊กตา มันเหมือนตุ๊กตาหมีอ่ะ เออ มันเนี่ยมันเป็นเหมือนผ้าน่ารักนุ่มๆนุ่มๆอ่ะ แล้วมัน โอ้โห เฮ้ย ทุกคนทำดีจังวะ เออจริง ทำดีจริง เนี่ยดูดิ Bols Bols Bow Man has muscle อ๋อมีกล้ามด้วยนะ เออ ให้ดูว่ามีกล้ามนะ ดูไกลๆอาจจะไม่เห็นกล้ามนะ เออ แต่นี่มี muscle มีแบบว่า โอเคอะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เฮ้ยมีโซ่ มีอะไร อ๋อ อันนี้ต้องทำแอนิเมชันด้วย คือมันไม่ได้ใช้พวก element จากในจากใน Roblox Studio อย่างเดียว คือต้องมีการวาดด้วยทำแอนิเมชันแอนิเมชันด้วย อันนี้น่าจะคิงวะ บะโลวะ ชีสมาแล้วครับ จีงิริ ไปสิ ขาขวาของฉัน อีโอ้โหเฮียมันคือสไตล์มันชัดเจนมากๆอ่ะ สไตล์เขาชัดเจนมากๆอ่ะ ไม่ว่า ดูดิ โอ้โห W เลยครับ ผมไม่เข้าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแบบรอเกมนี้นะ แต่มันมันตอนนี้มันดีมากๆเลยในส่วน แต่ถ้ามันเปิดตัวออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง hitbox อาจจะแย่ก็ได้หรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นแค่พวก teaser พวกตัวละครหรือว่าพวก cutscene อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมยังไม่เห็นอะไรที่มันแย่เลยครับ นี่นะน่าจะเป็นบะโลแน่นอนนะ แต่นี่จะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยคือทุกๆแอนิเมชันของเขา มีงาน craft เข้ามางาน craft คืออะไร คือการใส่ใจและวาดลงรายละเอียดไปนะครับ จะไม่ได้ใช้พวกอ่าเอฟเฟกจากจากการทำในคอมพิวเตอร์อย่างเดียว จะมีพวกงานแอนิเมชันเสริมเข้ามาด้วย ซึ่งกลายเป็นว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยเป็นงานผลงานที่แบบต้องละเมียดละไมมากๆนะครับ เออ มันต้องละเมียดละไมนะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับการทำการ์ตูนย่อมๆเลยอะโว้วโว้วโว้วนี่เห็นปะอันนี้งานแอนิเมชันครับ ที่ต้องเอามาเสริมกับการที่ทำ Visual Effect ด้วย Gameplay Sneak จะเอ่อจะโชว์แล้วนะ เออ นี่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห การเหยียบทุกครั้ง ปึ้ม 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 เชี่ยแล้วคืออันนี้คือโมเดลบาโลทำสวยมาก คือเนี่ยหน้าตาคมมาก หน้าตาคมมากโอ้ เรียกได้ว่าเห็นแล้วแข็งเลย หมายถึง หมายถึง หมายถึงอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะแต่หมายถึงอุ้ยอันนี้มันโอ้โหผมว่า คลิปนี้คงมีแต่คำชมครับ อ่า ยู ไอ ยู ไอ ยังเฉยๆนะ แต่ลักษณะการเล่น gameplay คือดูดิ smooth มาก เป็นแนวแบบ แนวแบบ โอ้โอ้โอ้ โหดับ เดี๋ยวก่อน ว้าว อันนี้มันจะคล้ายๆกับไอเกมที่มันเปิดตัว มาใหม่เหมือนกัน โอ้โอ้ผมว่าอันนี้น่าจะจริงจังนะ คือเกมอาจจะจริงจังนะ แต่ต้องมาดูว่าความ casual ของมัน มันจะคล้ายๆกับร็อกเนาะ ที่มันมีความจริงจังเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เวลาที่มันจริงจังเกมที่มันมีความแบบ realistic มากๆอย่างเงี้ย มันจะเข้าถึงคนหมู่มากได้หรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยคือตอนนี้มันดีมากๆแน่ คืออย่างน้อยคือเด็กๆอาจจะอยากเล่นเพราะความ cutscene อะความ cutscene ของเขาอะงาน craft ของเขาอะคือดีมากๆยังต้องเก็บสะสมอะเนาะ แต่ต้องมาดูครับว่า gameplay โอ้มีการส่งเตะ volley ด้วย เดี๋ยวผมขอดูอีกทีครับ ส่งมาอันนี้คือจ่ายจ่ายสวยๆเลย ต้องเรียกได้ว่าถ้าเขาทำระบบแบบว่าพวก system เกี่ยวกับเรื่องของการ assist เรื่องของการเตะเข้าหรืออะไรเงี้ย แล้วเรื่องของ เอ็กซ์ พี level เนี่ยทำได้ดีเนี่ย ผมว่าจบนะ หลักๆคือถ้าสำหรับผมคนเดียวนะ คือเพื่อนๆ น้องๆ ผมไม่รู้ว่าเกณฑ์คืออะไร แต่ถ้าเขาทำเกี่ยวกับความ maintenance หรือว่า system อะไรพวกนี้ดีมากๆ เนี่ย ผมว่าทุกอย่างเคลียร์จบ เออ เรื่องของเลเวลไม่ยากจนเกินไป แล้วก็มี pay to win เล็กๆ อ่ะ pay to win เล็กๆกับผมโอเคนะ อืม Big Bang Drive โอ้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 แปลว่าชัดเจนแล้วครับว่าทุกอย่างมันคือ มันคือไม่ใช่ cutscene ครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมด เฮ้ย แล้วโกคูเอามันเป็นมันเป็นท่าในเกมแล้วเรียบร้อยครับ มันเป็นท่าในเกมอยู่แล้วที่โมเดลทุกตัวเราตัวตัวละครทุกตัวที่เราสร้างมาเนี่ย เอา <laughs> ปิว อันนี้ยัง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 อยู่ในการแก้ไขอยู่นะครับ โอเค อันนี้เหมือนเดิมนะ อ่า อันนี้ตัวนี้ดูไปแล้ว อันนี้ตัวนี้แหละทำแบบทำแบบไม่ไหวเลยทำแบบ ทำแบบ โอ้ my god โอ้ นี่ไงบาโลเข้ามา แย่ง โอ้ย ให้ดูแบบน้ำจิ้ม โอ้ what the hell มาแล้วครับ เชี่ยโอ้โห เป็น map แรกนะที่ผมอยากจะเล่นเป็นแบบพวก skin ในพวก skin แบบพวก outfit อวตารแบบพวกตัวละครในในเกม โอ้โห มีจังหวะแย่งแบบนี้ด้วยไอของ Blue Lock Rivals จะเข้ามาจากด้านหลังเฉยๆ แต่ตอนนี้คือดันออกเลยครับ แล้วเข้ามาแทนที่แบบ แล้วเตะเข้าไปเลยครับสำหรับเดวัวกืนกิน นะ ราชาขย่ำราชาเบียว อันนี้อะไรครับเนี่ย อิโตชิซาเอะโอเค midfielder นะครับ midfielder ของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ Let's raise up the game level โอ้ยอันนี้อันนี้ก็ทำดีอ่ะ เอาแล้วอ่ะ คือผมเซ็งตรงที่ว่าไอเกมนี้เปิดตัวเมื่อไหร่ผมเสียตังค์อีกแน่นอน โอ้ my god เพิ่งเติม Blue Lock ไปเยอะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าร้านต่างๆนะ <laughs> พูดตรงๆ ร้านต่างๆ ร้านที่กด game pass หรืออะไรเงี้ย ต้องดูเอาไว้นะ คลิปนี้นะ เออ เปิดตัวมาแล้วอะซาเอะอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดโปรเหรอแค่เปิดโปรก็ยังมีอะไรอย่างนี้เหรอ บ้าบอ แค่เปิดโปรก็เอางี้ด้วยเหรอ เชี่ยเปิดโปรยังมี cutscene แล้วดูดิ โอ้โห รู้เลย ผมไม่ตั้งใจเขาเรียกว่าเรลซีแห่งโลก Blue Lock หรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ย เออ เรลซีแห่งโลก Blue Lock หรือเปล่า โอเคครับ คลิปก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ยาวระดับหนึ่งแล้วกัน แรงไฮนี่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่ามันจะบ้าบอคอหอยพอกขนาดนี้ เออ จริงๆนะครับ เรียกได้ว่าผมไม่มีข้อติเลยนะนะตอนนี้นะครับ gameplay เรายังไม่ได้เห็นชัดๆแต่ gameplay น่าสนใจมากๆ gameplay น่าจะมีความไว แล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ยากระดับหนึ่ง ต้องรอดูอีกทีว่ามันจะมีความแบบเรียบง่าย casual มากขึ้นแค่ไหนนะครับ แต่เรียกได้ว่าตัว cutscene ทุกตัวเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก พวกท่าพวก skill หรือกิมมิคของการกด flow นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ยู ไอ ทำได้ clean มาก คือ ยู ไอ clean มาก คือ ยู ไอ มันแบบมันเป็นสีขาวเลย คือเขาเน้นไปทางแบบอ่อนๆ แล้วก็เป็นสีขาวเลยครับ แล้วก็ไม่เลอะเทอะ ไม่มีอะไรเลอะเทอะเลย คือผมว่ามันเหมาะไปหมดเลยครับ ไม่ว่าทุก element นะของเกมนี้ผมยังไม่เห็นอะไรที่มันเลอะเทอะออกมามากมายเลย คือสวย cutscene สวย skill สวย ยู ไอ เนี่ยอาจจะเขาอาจจะมีปรับเรื่อยๆแหละ แต่ผมว่าตอนนี้มัน clean มากๆแล้วนะ แล้วก็พวก cutscene กันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคำพูดขึ้นมานะ แต่มันจะไม่เลอะเทอะเลย มันจะเป็นคำพูดข้างล่างแบบเล็กๆเลยครับ เออเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นคำพูดเล็กๆเลย เนี่ย เนี่ยมันจะมีการ transition พวก เนี่ยเนี่ย มีคำพูดขึ้นมาเนี่ยแบบว่าเป็นเล็กๆเลยครับ แล้วก็เน้นไปที่พวกเอฟเฟกต์เน้นไปที่พวกแบบเนี่ยหลักๆเลย ผมก็แบบ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองแล้วผมปักธงไว้เลยว่าเปิดตัวมายังไงก็ต้องเล่น ถ้ามันไม่ดีค่อยว่ากัน แต่อย่างน้อยคือเปิดตัวมายังไงก็ต้องเล่นนะครับ โอเค คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Goalbound นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใคร hype เหมือนผมเนี่ย คอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่าง หรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมว่าพี่มันอาจจะไม่ได้อะไรยังไงในอนาคตก็สามารถพูดคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย